อ้าว มื้อนี้ก็มานายามมื้อแลง มาส่องเบิ่งกล้านี่เด้ กล้ากะยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่นี่ก็ได้ เด้ กล้าปีนี้กำลังพอดีใส่ปุ๋ย ฟังเบิ่ง ย่านฝนตก ย่านฝนตกฮำ ย่านน้ำท่วม ก็เลยบ่ใส่ปุ๋ยมื้อนี้ มื้อใหม่พุ้นละสิใส่ปุ๋ยก็ได้ น้ำก็บ่ได้อึด เต็มทุ่งเต็มนานี่ก็ได้ บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ย ฝนก็ตกรินแยะๆ บรรยากาศยามมื้อแลงนี่ก็ได้ อากาศดียามมื้อแลงนี่ น้ำบ่ได้อึดปีนี้ ฝนฟ้าดีแท้ๆ ปีนี้ก็ได้ กว่าสู่ปีแล้วฝนมาแฮงบาดเดียวโลด ตกเรื่อยๆ น้ำก็บ่อึด บ่อึดบ่อยาก น้ำก็ได้ กล้าก็ได้เจ็ดหนึ่งแล้วนี่ก็ได้ พอใส่ปุ๋ยเลยนี่ พอใส่ปุ๋ยแล้วกล้านี่ ฝนตกฮำโลดอยากหุพุดหุพีอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่ น้ำหลายปีนี้ในนาก็ได้ โอ้ย วิวภูนี่ก็สวยงาม สวยงามมากๆ เลย ยามมื้อแลงนี่ แล้ว มาไฮ่มานายามมื้อแลง โอ้ย โห กล้าก็ได้ กำลังสิงาม กล้ากำลังสิงาม ข้าวก่ำก็ใส่คือเก่าหั้นแหละ ปีนี้ก็ได้ บ่ปะละหญ้าข้าวนี่ ปีใดใส่ข้าวก่ำเลย ได้ข้าวหมานข้าวนี่ ปะบ่ได้ มันเป็นหญ้าของข้าว ข้าวก่ำนี่ ปีใดใส่ข้าวก่ำกะ ปีนั้นข้าวมาหลาย แต่ว่าใส่กู้ปีนี่ก็ได้ เคยใส่ พอได้เฮ็ดข้าวต้มขนม เคยใส่กู้ปี นี่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ